เอาละครับว่าในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรม Arcade Event นะครับ ตั้งแต่วันจริงๆ มันตั้งแต่วันที่ สิบห้า แหละเมื่อวานนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมผมเพิ่งได้ทำคลิปตัว Arcade นะครับ เพราะว่าวันจัดไปเลย สาม คลิปใช่ป่ะ เปิดกล่องเปิดอะไรทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้เลยเพิ่งจะทำครับ เป็น อันนี้แหละ Arcade Event ครับ ก็เราจะต้องตามหาครับ Zone four Event Blue คูปองนะครับอีเวนต์นะ เป็นการตามหาคูปองนะครับ อ่าก็ลงดันจีนนั่นแหละ Temple Arcade นะครับ อันนี้ก็ได้แค่ดันเดียวเท่านั้นนะครับ ดันอื่นไม่ได้นะ ได้เฉพาะดัน Temple นะครับ โดยเราจะต้องลงดันครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย อืม ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลงดันปุ๊บเราก็จะมีโอกาสได้ครับ ได้ของพวกเนี้ย ได้ได้ตัวนี้คูปองก่อน แล้วก็คูปองตัวเนี้ยสองร้อยอัน แล้วก็เพิ่มเงินอีกแสนหนึ่งได้ไอ้ส่วนหลัง แล้วก็ได้ตัวนกสีน้ำเงิน status ก็ประมาณนี้เลย ถ้าถามว่าดีไหมก็แฟชั่นสวย แฟชั่นสวยนะครับ เป็นผมว่าหลังมันก็ไม่ได้แย่นะ อันนี้มันแต่ว่ามันมีหลังที่ดีกว่า เออ มีหลังที่ดีกว่านี้เนาะ ส่วนนี้ประดับก็เป็นนกฟ้าสีฟ้าน่ารักนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบองก็สวยดีนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับ ว่าผมจะต้องลงทั้งหมดกี่รอบถึงจะได้เอาคูปองมาอย่างเนี่ยเราเช็คกันไปดูนะคูปองมาอย่างวะดันจีนโอ้ยมีเหลือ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 ไอ้เหลือเหลือเหลือที่ไหนกันอ่ะเรามาดูแล้วกันว่าผมต้องลงกี่รอบถึงจะได้ไอ้คูปองสีฟ้านะครับไปจัดไปไม่ได้ลงนานแล้วกันดันจีนหลังจากกิจกรรมล่าสุดปะคือผมก็ไม่ได้ลงนานเหมือนกันนะดันจีนเป็นกิจกรรมอะไรที่ผมตามหาทั้งอย่างอะไรเพราะนั้นลงหนักเออแต่ไม่ได้ลงนานละดันจีนเอาเซตผมไรเดอร์รีเจนนะครับ ไม่ไม่ได้ไรเดอร์แรนะแต่ว่าพอดีโคนครบคนครบเก้าชิ้นเออมันก็เลยไม่มีออร่านะครับเออในดันไม่มีออร่าก็ดีไม่แสบตาดีก็ดูว่าเราจะโดนดีปะผมจะลงจนกว่าจะได้อ่ะเอาเดี๋ยวมาลงกว่าจะได้คูปองอ่ะมาดูว่าคูปองมันลงยากลงเย็นขนาดไหนวะอ่ะอ๋อไอตัวนี้โอ้โหตัวบั๊กจริงราคากดดีอ่ะพอๆกันเลยกับดันเกฟถ้าถามความรู้สึกผมมันไม่รู้อ่ะผมชอบลงเกฟมากกว่าผมว่าเกฟคุ้มกว่าอืมถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่าลงเกฟคุ้มกว่าครับ ช่วงนี้ผมว่าจะกลับไปลงดันเกฟเดี๋ยวอาจจะไปเกฟสองเกฟ เกฟสองเกฟสามก็ลงเกฟสี่อย่างละสองร้อยรอบอะ มี challenge แต่ว่าอาจจะ ถ้ายังไงเดี๋ยวดูก่อนถ้ามีเวลาจะ ทำให้ประมาณเดือนนี้แต่แต่คิดว่าน่าจะได้น่าจะได้เดือนหน้า เออผมว่าน่าจะได้เดือนหน้า คอนเทนต์ในเกฟสองเกฟสามเนี่ย น่าจะยาวไปเดือนหน้าเลยครับอาจจะยกไปเดือนหน้า อาจจะไม่ได้ทำเดือนนี้หรอกมันไม่มีเวลาจริง ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ช่วงนี้ มีเวลาทำคลิปอยู่แต่ไม่มีเวลา stream ครับ อ๋อทำคลิปให้ดูแล้วกันนะอาจจะไม่ค่อยได้ stream นะครับเดือนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะกลับมา stream กลับมา stream ยาวอยู่เดือนหน้านะครับเดือนนี้ ไม่ค่อยได้ว่างจริงเออ เอาลืมไอ้ตัวนี้มันอันนั้นนี่หว่า มันกันอี จำไม่ค่อยได้อะไม่ได้ลงนานมากกันดันดันเนี่ย น่าจะสองทีตายด้วยมั้งผมอะ เวลาก็ไม่แย่นะ ดันจีนมันเป็นดัน อี พี ครับตอนเนี้ยมันไม่ได้ดันเงินเงินมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืมเรียบร้อยเชียว โอ้รอบแรกลงรอบเดียวก็พอแล้ววะเออแค่นี้แหละ จบจบไป เชียวเชียว ขอโทษ เวลาดีด้วยนาทียี่สิบเจ็ดเอง ครั้งเดียวก็ได้ละคูปอง ไงก็บอกหายากขายได้ด้วยนะคูปองอะ แต่ของผมว่ามันน่าจะ จริงน่าจะทำแบบเป็นกล่องมาสุ่มอะไรก็ได้นะเออเป็นสุ่ม สุ่มเซตพวกข้างหน้าอะไรเงี้ย ทำพอทำมาเป็นอย่างนี้แล้ว ถ้าจริงมัน status ผมว่ามันสามหลังอ่ะมันมันมันไม่เท่าไอ้พวกของเก่าๆอ่า ก็ใส่เป็นแฟชั่นนะได้อยู่ แลกเป็นแฟชั่นได้อยู่ สำหรับคนชอบลงอ่ะนะ เราคนชอบลง ได้อยู่ผมว่าแต่ถ้าสำหรับผมผมก็แบบ อาจจะ อ่ะ ผมก็ลงครั้งเดียวได้ครับอืมคนอื่นอาจจะลงหลายรอบใช่ปะ <laughs> หลังจากนี้ก็คือไม่มาอีกเลยนะอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับ ก็ได้ละคูปองนะครับเป็นคูปอง สีน้ำเงินครับ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะจะดูราคาว่าผมเปิดส่อง เปิดส่องก็ต้องเปิดแบบเออไปเปิดส่องไอ้ส่องอันนี้ เอาผมเปิดส่องให้ดูเลยก็ได้ เบอร์ คูปองมันอยู่หมวดอะไรอะ สตาร์ป่ะ สตาร์ป่ะ อุ้ย เอาไปเล่น เจ็ดหมื่นเลยนะ เจ็ดหมื่นเลยนะ อู้ เจ็ดหมื่นแต่รอบหนึ่งก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกมันลง ไอ้กิฟมันคูปองกิฟมันก็ยังดีกว่าปะ <laughs> คูปองกิจกรรม เอามาดูไอ้ราคา มีมีขายไม่มีขายเหรอ ไม่มีใครขายพวก ไอ้ตัวนกที่ผมมีก็ไม่มีใครขายเลยครับ จริงไหมเนี่ยไม่มีใครขายเหรอ คือไม่มีใครเปิดหรือยังไงผมไม่เข้าใจว่ะ ปกติน่าคนน่าจะขายเยอะนะไอ้พวกนกพวกเนี้ย ไอ้นกที่ผมมีอ่ะเนี่ย เอ้ยมันไม่มีใครขายเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวคือยังไงไม่มีใครเปิดหรือมันยังไงอ่ะ ผมดูดิ อ่ะหลุดเลย มีไม่มี ไม่มีจริงเหรอ นกนกเนี่ยนะไม่ไม่ไม่มีใครขายเหรอ ผมเห็นคนเปิดได้เยอะอยู่นะเอาไปเล่น เออแต่ไม่มีใครขาย มันดีเหรอ อันนี้ไม่รู้นะ มันไม่มีจริง เดี๋ยวดิ ไม่มีใครขาย เวอร์ ให้เราไปดูครับไปแลกไปแลกดู ไป ไปแลกดูที่ เอ็น พี ซี เนาะ เรามาดู status ในเกมกันเลยนะครับจำนวนของแลก นี่คือไม้กระบอง กระบองนะครับ ได้สองร้อยอัน status ผมว่าไม่แย่อืม มันน่าจะใส่สวยแหละแต่ของผมมันไรเดอร์จริงๆผมก็โคนหลังนั่นแหละ ก็จะไปเอาโคนออกก็เลยตอนเนี้ยมันไม่มีแสงอะไรเท่ <laughs> เนี่ยนกนี้ไม่มีใครขายเอ้ยไม่มีใครซื้อเอ้ยไม่มีใครขายจริงเหรอ แต่ว่าผมว่า status ตัวนี้ดี เอาจริงนะดี <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรดีดีกว่านี้อีก อันนี้มันคีสปีไม่ไม่มีฮิตอ่ะ แต่มันมี hit def เว้ย มันมี hit def นะถ้าไปเล่นนะ มันมี hit def นะไอ้พวกเนี้ยอันนี้มี hit def ปะ ไม่มี hit def ทำไมมี hit def วะ Spe Def Hit Def เอ้ยไม่แน่อาจจะมีคนชอบอะ พวกของพวก hit def พวกอะไรเงี้ย Spe Def ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้บอกไปก่อน มันเอาไว้ อันนี้หรือเปล่า ไว้ดันใหม่ที่จะมาหรือเปล่าดันสันเจ้าหรือเปล่า ตัวถึก ต้องชอบหรือเปล่าอย่างนี้ยังไง ไม่รู้ราคาเหมือนกัน ผมมีกีตาร์กันหนึ่งอะ ไม่เนี่ยได้กีตาร์เนี่ย แต่มันมี hit def ไงแค่สงสัย เออแค่สงสัยว่าจะ แต่ไม่มี มันไม่มี hit attack แต่มันเป็น hit def แทนเออ งง status เหมือนกันเนี่ย แต่อันนี้จะเป็น hit hit attack เออ attack ครับ แต่จริงผมว่าผู้เล่นใหม่มาลงดันเนี่ยได้ อันนี้อันนี้ work อันนี้ work อยู่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเผื่อใครที่ สนใจลงดันจีนได้ของ item อะไรก็มาลองดูแล้วกันนะครับ ผมว่าไม่แย่ไม่แย่ เพราะมันของแรกอาจ คือของแรกมันตัวนี้อ่ะคูปองอาจจะใช้เยอะ แต่ว่าเงินมันใช้น้อยนะครับ เออประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเป็นไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นได้ผมด้วยนะในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ผมก็ลงให้ดูละ ผมลงครั้งเดียวนะครับ จริงๆมันไม่ได้ลงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผม แค่อาจจะดวงดีลงครั้งเดียวได้นะครับ ก็ลองลงดูแล้วกัน ไปแล้วครับคลิปนี้เจอกันครับ